วันนี้เราจะกินหอยนางรม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ดองกี้ไปแบบไวๆดีกว่า
เรา ไปครับเราจะเอามันเผาไหม
อยากกินนะดิกินมันเลย <laughs> วันนี้พี่ปีจะเลี้ยงหนูหมีนะคะเขาจะให้หนูหยิบเท่าไหร่ก็ได้
อะไรนะ
เอาไปกินไหม หอยเชลล์ อุ้ย โอ้ยอยากค่อยเข
เวลามาดองกี้ทีไรลมละลายทุกรอบ
รอบนี้หนูจะให้เขาจ่ายนะคะหนูวางแผนไว้แล้ว กินป่ะ <laughs>
เรายังหาหอยนางรมเราอยู่นะ
ของสุก จะได้หอยนางรมไหมเนี่ยที่แน่วันเนี้ย เอ้าอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่มาตลอดเฮ้ยเขาลดด้วยนะ ได้5 ตัวเฮ้ยก็คุ้มอยู่นะ วันหนึ่งผ่านไป <laughs> เพราะมีเรื่องด่วนต้องไปอ่างทองพอดีนะคะเมื่อวาน
ครับตอนนี้เราแช่ทุกอย่างไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเอาออกมาแล้วก็ทำต่อเลย
นี่สวยเนาะ บีบีก็สวยเพราะว่าหนูแต่งหน้า
ใช่วันนี้แต่งหน้านะทุกคนตอนนี้เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมกับเครื่องปั่นอันใหม่
โดนตกมาจาก TikTok นะทุกคน
ใช่นี่มันจะเป็นเครื่องปั่นไร้สาย ปึ๊บให้มันลงล็อกกึ๊บ
เฮ้ยอันนี้ดี
เฮ้ยได้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> นี่ยังไม่ทันเริ่ม
เป็น character เหรอ
<laughs> น้ำตาล เกลือ อุ้ย
พี่ชอบไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็อร่อยดี <laughs> เฮ้
เฮ้ยมันดีอยู่
ย
เป็นปะเนี่ย
โธ่
อ่ะแล้วไม่เอาไม่รอให้หนูใส่อันนี้ก่อนเหรอ
ไม่เดี๋ยวค่อยแยกอีกทีนึง
รู้ป่ะเขาหอยเขาล้างกันยังไงเขาให้น้ำไหลผ่านนะ แล้วบีบีเอาไปใส่ปุ๊บเปลือกน้องก็เข้าไปในเนื้อน้องเขาหมด
ใช่
ใช่แต่ว่าทำไม
แต่ก็ทำ
เป็นปกติค่ะทุกคน ชายคนนี้เขาไม่ค่อยฟังอะไรฉันหรอก
เราได้ลองวิธีใหม่ๆไง
เหมือนมีลูกหรือน้องหรืออะไรก็ตามที่พูดแล้วไม่ค่อยฟังอ่ะแล้วรั้นอ่ะ มีคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมพิมพ์หนึ่งมาเลยค่ะทุกคนอะไรพูดอะไร เอาอะไรไม่ให้หนูจะตัดลงหนูไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับทุกคน
นี่คือหอยนางรมญี่ปุ่น15ตัวนะคะ
ครับ
ทั้งหมด 1,500 ตัวละ100เอง กล้าจะเอง <laughs> หอมเจียวแบบไม่อั้นนะคะ
มาครับ
กรอบแล้วก็พริกเผาไม่อั้นนะคะไม่ต้องแย่งกันอีกต่อไป
ได้หนูเอาตัวสวยๆไปนี่
ขอบคุณค่ะอันนี้คือคุณโต้งเขาล้างเองนะคะ เขาบอกว่าหอยนางรมที่สดจะต้องยังคงติดอยู่กับเปลือกอยู่นะคะ
ใช่ครับ นี่ยังติดอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยติดอยู่ เอ้ยนี่หายแล้วหายติดแล้ว น้องตัวใหญ่มากอะ อ๋อลืมบอกนะคะน้ำจิ้มมี2แบบเราจะกินแบบญี่ปุ่นแล้วก็แบบไทยนะคะ
อ่า
ญี่ปุ่นก็จะเป็นพอนสึไข่กุ้งไข่ปลาแซลมอนแบบไทยก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดหอมเจียวแล้วก็พริกเผาใช้ฝั่งหน่อยน้องยูผิด
อันนี้อยู่ฝั่งญี่ปุ่น
นี่อยู่ของนี้ญี่ปุ่นอ๋อแล้วมีกระถิน อย่า
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เผ็ดนะ
อืม
พอดีเลย
อืมเอาวันนี้ดีเลย
อันนี้แบบ perfect อะไรก่อนนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดไง
เขาใส่หอมก่อนไม่ใช่เหรอโอ้ยที่ไม่ต้องแย่งกันนะคะทุกคน
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนคือจะบอกว่ามันชอบให้น้อยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้
เวลาเราไป
โหใส่ซะเยอะเลยนะโต้งโอ้โห
กินหอยนางรมเวลาไปกินหอยนางรมตามร้านมันจะ
ชอบแย่งกันอ่ะ
มันมีนิดเดียวอ่ะ
โอ้มีนิดเดียวจริงกับน้ำพริกเผา
กระถิน กระถินก็มีนิดเดียวแต่ปีปีไม่ใส่พริกเผา
โอ้ยแค่เป็นของฉันหมดเลยสิเนี่ย
ใช่
มันทำให้อร่อยขึ้นมากเลยนะ
เหรอ
ใช่พริกเผาอ่ะแต่แล้วนะเอาไทยก่อนนะ
อืม อืม โหพริกขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะเบิดแล้วเยอะเบิดแล้ว เขาชอบกินผักแปลกๆอะค่ะ
อืม เนี่ยต่อ
อืม
อือหือ
เฮ้ยมันอร่อย
โอ้ยทุกคน อร่อยมาก
หอยหวานเจี๊ยบหอยหวานมะ
อืมมันนุ่มแล้วมันละมุนมากเลยนะ
ไม่เหม็นสักนิดเดียว
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเด็ดมาก สูตรไทยนี่มันสุดยอดจริงนะ
comeback แล้วนะคะน้ำจิ้มนัดจ้านะคะ comeback แล้วนะคะ
มีหอมเจียวมีอะไรโคตรดี อันนี้มันไข่ปลานะครับ <laughs> ต่อไปดีกว่ามันเผ็ดถึงใจมากนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้เนี่ย
หรอหนูกำลังดีเลยอ่ะมันคือรสชาติที่หนูใฝ่ฝัน อ่ะ อืม อืม
อือหือ
มันซ่าจากอะไรอ่ะ
อร่อยมากคอนเสิร์ตดีมากเลยนะ
ทำไมสาหร่ายเขาไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นสาหร่ายปรุงรสเขาลืมปรุงว่าฝั่งเนี้ย
น่าจะลืมใส่มา
ลองผสมหน่อย
พี่ว่าผสมน่าจะดีไข่กุ้งกับไข่แซลมอนมันแบบ
ช่วยให้มันกรอบๆโอ้ยจุดดิน
กรุบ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  โอ้โหตัวใหญ่มาก มันจะ creamy นะเนาะนวลๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่าอร่อย
สองสัญชาตินะฮะ นะ
อืม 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 โอ้โหมันนวลมากพอมารวมกันจะเยี่ยมเลย มันอิสแบบสุดยอดเลยนะทุกคน
จะแบบ
โคตรคุ้มค่า
ยำสาหร่าย
ทำเองเหรอ
ทำเองอ่ะ
เขาไม่ปรุงมาให้ก็เลยทำเอง
ไม่ใช่ใช่ <laughs> มันจืดอ่ะ
นะครับ
ถึงครับ
พอใส่หอมเจียวแบบโดยไม่ต้องแคร์
ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมดหรือเปล่านี่เลยค่ะทุกคน
ว่า ไม่เอา
นี่นะ
อืม
โหมันสุดยอดจริงๆนะการได้ทำอะไรมันสาแก่ใจอ่ะ ไม่รอพูดแล้วอ่ะ
อืม
อ่ะละครับ ทำอะไร
ช่วยไง อืม
เผ็ดจัง
อืม ที่มาของเมนู
โอ้ยโคตรเผ็ดเลย มันเป็นกระแส
เป็นกระแส
คือตอนแรกกับหนูจะทำยำหอยนางรมแต่เป็นปกติของเขากับหนูที่จะเข้าใจกันแบบไม่เข้าใจกันได้ไปเลยเดี๋ยวไปดองกี้หนูก็
ครับ
โอเคมันอาจจะแบบสด import อะไรอย่างงี้คิดว่าเป็นอย่างนั้นสักพักหนึ่งพอซื้อปุ๊บเขาเริ่มซื้อแบบนี้หนูก็บอกว่าเอ้ยป้าเดี๋ยวหอมเจียวกับพริกเผาอะไม่เดี๋ยวเราจะไม่กินอย่างนี้เราจะกินเป็นแบบญี่ปุ่น
อืม เออ
เป็นเหมือนแบบ
ช็อต
ใส่ไข่ปลาใส่ซอสพอนสึอะไรเงี้ย
เออ
หนูบอกอ้าวไม่ใช่ คือที่คุยกันอะหนูหมายถึงยำอย่างนี้
อืม
เอาอีกแล้วเขาเข้าใจอีกแล้วทุกคน
เข้าใจ
เขาเข้าใจในแบบของเขาแล้วคือกลายเป็นว่าต้องอธิบายให้มากขึ้นกับเขาพอเวลาพูดคำหนึ่งปุ๊บใช่ปะ อย่างนี้นะอ๋อ แสดงว่าที่ออกตอนแรกไม่ใช่
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
วิก๊อปนี่
ไม่กอล์ฟ
ก๊อป
พี่ไม่มีพริกเผา
คุณก๊อปวิธีการกินบนนี้ของฉัน
เปลือกมันเล็กอ่ะโหจะกินยังไงหมดภายในคำเดียว
โอ้โห เธอโลภอ่ะ ใช่ไหมคะ หนูก็โลภหนูยอมรับนะแต่หนูโลภหนูยอมรับนะป่ะ เราจะบอกสาเหตุที่เมื่อวานอยู่ดีก็รีบกลับไปอ่างทองค่ะ เมื่อวานแม่ใหญ่ของหนูคืออะไร
น่าจะยาย
ยาย ใช่ไหมหนูเรียกว่าแม่ใหญ่อย่างเงี้ยคือเขาป่วยมาพักนึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยยังทันเดี๋ยวไปหาเขา
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้ว่าจะไปแต่ว่าจังหวะเวลาไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปประมาณเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ไม่ทันค่ะใช่คุณยายเขากลับดาวไปก่อน
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าอยากจะบอกทุกคนนะที่แบบว่าดูอยู่ก็อยากทำอะไรก็รีบทำเวลาไม่รอใครเลย
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าวันที่แบบเราจะไปมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้
ใช่
อืม
ประมาณนั้นนะแล้วก็กินเผื่อแม่ใหญ่ด้วย
ใช่แล้ว อืม
<laughs> มัม
พริกเผามันเป็นไงเวลากินรวมไปอ่ะ
ที่เผาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
ใช่หน้าตามอย่างนี้แดงๆ จะหมดเอาโอ้ย การที่เรากินหอมเจียวแบบไม่อั้นเงี้ย เนี่ยอย่างเนี้ย
<laughs> อะไร
การที่เรากินหอมเจียวแบบไม่อั้นเงี้ยมันดีมากกินแล้วนะ อืม
โอ้ อย่างนี้เลย
สรุปให้เลยนะครับว่าดีมากเนื้อนุ่มเด้งแล้วน้ำจิ้มดี เอานะคำสุดท้ายครับทุกคน อยากกินอีกเลยอ่ะ